ไม่ใจจ่อกำลังลืมลืมเลยสมองอ่าขาอที่สองค่ะแม่บ้านบ้านไปไม่ได้นะคะคนบ้าบ้าฉันคนต่อไปน้ำน้ำน้ำไปน้ำไปพีทไปไปยี่ไม่มีคนถูกเลยสกีลของง่ายๆค่ะ เ oh, ะครื่องออกกำลังใชโอ้นี่ันไ้านไงบากโถระับเย้ทนี <5> <5> ้น uh ่าจะได้เลยต่อไปรีรีรีไปค่ะไปค่ะไปตไปค่ะแอดเอดเลยเสือ อ่าต่อไปนหลือมาผู้ที่เขาได้หมดเลยนะเอาเลยพี่เกียวโยนเฮ้ยไม่ทันไม่ทันลาหมูจะอยากลาหมูบูแน่เลยอ่าต่อไปค่ะลาลาพาอ่าไม่ทันไม่ทันอ๋อคิดเนรอ โลเลียอะมันโลอ๋อผิดผิดเอาไปมาค่ะโลอะไรโลเคชั่นผิดอชูก็ได้ออกมาตรงกันเอาตยวสุดท้ายอเอารอมาเกินหนึ่งอันนี่ว่าใช่ใช่คนละหนึ่งตอบต่อมาสุดท้ายสุดท้ายอภิเกษเริ่มจิดก่อนถามดิ ัใช่โอ้คุณคุณเชิญเจียงอยู่ไวยละเร็วเร็วอันนี้คำเดิมกะเร็วเ้ยเนี่ยังนี่อ่นเทสเลยเนี่ยอดีดีถังอู๋ลูกถังถังถังอ๋อถังอ๋อถังเอาใหม่เอาใหม่ถังสีเฮ้ย ีไปค่ะไปค่ะเอาพี่เจ้าเร็วพี่หยดอะไรไม่ใช่ทำอะไรนะพี่อ๋อพี่พี่น้องอ่ะค่ะเริ่มอะไรีขวดน้ำเออนี้ง่ายนี้ง่ายสุดท้ายแล้วเร็ว โยนช้นช้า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 ่อไป้าช้าช้า้าชอาชาช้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 าชาชาช้าาาช้าา้าช้้้้